สวัสดีจ้า วันนี้มากินหอยทอดกันเนาะ ไปตลาดมาอยากกินหอยทอด แป้งทอดกรอบ กะกะเอา ทำเผื่อเพื่อนมากิน ที่ก็จะปรุงด้วยนี่เชฟคิส น้ำเย็น น้ำเย็นค่อยๆเติม เดี๋ยวจะเหลวเกิน คนให้เข้ากัน พักไว้ก่อน นี่เราก็มาซอยต้นหอมกัน เสร็จแล้วก็เอาพักไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะมาเอาหอยใส่หอยแมงภู่พี่ติ๊กล้างสะอาดแล้ว พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ต้นหอมซอย คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี้เราก็จะเตรียมเอาไปทอดได้แล้ว มาทีนี้เราก็จะมาทอดกันใส่น้ำมันพอประมาณ เกลี่ยกระทะให้น้ำมันทั่วๆ เทน้ำมันร้อนดีแล้วเราก็ใส่แป้งกับหอยทอดลงไป เทให้ทั่วๆเลยแล้วก็มาเกลี่ย แป้งกับหอยเซ็ตตัวดีแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่ไข่กัน พี่ติ๊กใส่2ใบเลย กินเองใส่เท่าไหร่ก็ได้เนาะ มาเขี่ยไข่ให้ทั่วๆ ไข่ทั่วดีแล้วเรามากลับอีกด้านหนึ่ง ชึบ จะเริ่มเก่งแล้ว ไม่ออกนอกกระทะ ทีนี้เราก็มาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ แป้งกรอบหอยสุกดีแล้ว ทีนี้เรามาใส่ถั่วงอก ปรุงด้วยซอสฝาเขียวสักหน่อยนึง เสร็จแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน หม่ำได้แล้วจ้า โรยพริกไทยสักหน่อยเพื่อความหอม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วจ้า ตักใส่จาน มาจ้าหอยทอด กินกับซอสพริก